สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องขวัญใจพระเครื่องนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 146 ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทร 0845962005 ค่ะ โทร 0845962005 ค่ะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยค่ะ ไลน์น้องชื่อปุ้มปุ้ยนะคะ หรือจะสแกน หรือจะ เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ พระน้องเป็นพระเหมาพระบ้านพระเช่าเหมารวมนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พระราคานี้น้องไม่มีรับประกันนะคะ พระราคานี้น้องไม่มีรับประกันค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จหลังศิวลีนะคะ พระสมเด็จหลังศิวลีนะคะ สมเด็จผงน้ำมันนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ หลังเป็นพระศิวลีนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ ด้านบนค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ องค์นี้น้องได้มาพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ องค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองค่ะ พระสมเด็จนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แตกลานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาททุกองค์เลยนะคะ600 บาททุกองค์เลยค่ะ องค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามค่ะ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ แตกลานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่4นะคะ องค์ที่4ค่ะ พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องได้มาพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ด้านหลังค่ะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ องค์ที่5แถวที่1นะคะ องค์ที่5แถวที่1นะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ แตกลานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาททุกองค์เลยนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ องค์ที่1แถวที่2นะคะ องค์ที่1แถวที่2นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหน้านะคะ งานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวด หลังหนังสือนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะเลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่2แถวที่2นะคะ องค์ที่2แถวที่2นะคะ พระกุวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ พิมพ์สมเด็จนะคะ พิมพ์สมเด็จพิมพ์5ชั้นนะคะ ยัน5ตัวนะคะ นนทบุรีนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พระกุวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ พิมพ์สมเด็จ พิมพ์5ชั้นนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พิมพ์5ชั้นยัน5ตัวนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยค่ะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ องค์ที่3แถวที่2นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ รุ่นสร้างโบสถ์นะคะ วัดกลาง วัดนากลางนะคะ หล่อยูง จังหวัดพังงานะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่4นะคะ องค์ที่4แถวที่2นะคะ พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ600 บาทค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านบนนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้อง ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่ค่ะ องค์ที่5แถวที่2นะคะ องค์ที่5แถวที่2ค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ พิมพ์เตารีดนะคะ หน้าใหญ่แบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังนะคะ อาจารย์นองวัดทรายขาวนะคะ จังหวัดปัตตานีนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจ โทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่6แถวที่2นะคะ องค์ที่6แถวที่2นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังคือ พระพิฆเนศนะคะ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะ มหาสมปรารถนานะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ งานคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่7แถวที่2นะคะ พระกุนะคะ พระกุนะคะ พระผงซุ้มกอนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านหลังข้างนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์ที่1แถวที่3นะคะ หลวงปู่ดูนะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ศรีอยุธยานะคะ พ.ศ. 2531นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกศรีอยุธยานะคะ พ.ศ. 2531นะคะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่2แถวที่3นะคะรูปหล่อหลวงพ่ออีนะคะรูปหล่อหลวงพ่ออีนะคะด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะหลวงพ่ออีนะคะรูปหล่อหลวงพ่ออีนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์ที่3แถวที่3นะคะพระปิดตานะคะ รูปหล่อพระปิดตานะคะเนื้อโลหะนะคะด้านหลังค่ะ ใต้ฐานนะคะดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ องค์ที่4แถวที่3นะคะองค์ที่4แถวที่3ค่ะหลวงปู่โต๊ะนะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพ.ศ. 2511นะคะด้านข้างค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่5นะคะองค์ที่5ค่ะด้านหน้านะคะ หลวงพ่อบ่ายนะคะหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะคะพ.ศ. 2459นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะห่วงเป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาททุกองค์เลยนะคะ600บาททุกองค์เลยค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ หลวงพ่อฉุยนะคะหลวงพ่อฉุยพ.ศ. 2465นะคะพ.ศ. 2465นะคะ พระสุวรรณมุนีนะคะด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ องค์ที่6องค์ที่7นะคะองค์ที่7แถวที่3ค่ะหลวงปู่สดนะคะหลวงพ่อสดนะคะวะพระมงคลเทพมุนีนะคะด้านหน้านะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะที่ระลึกในการถวายภัตตาหารวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่8นะคะหลวงพ่อทบนะคะเหรียญหลวงพ่อทบนะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านหลังค่ะ พระครูพิชิตพัชราจารย์นะคะหลวงพ่อทบนะคะฉลอง ครบรอบ81พรรษานะคะวัดโบสถ์โพธิ์ทองนะคะตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เมื่ออายุครบ95ปีนะคะ23กค2518นะคะหลวงพ่อทบนะคะหลวงพ่อทบนะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ องค์ที่1แถวที่4นะคะหลวงพ่อสุดนะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านล่างมีเสือแบบนี้นะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพ.ศ. 2521นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ องค์ที่2นะคะองค์ที่2แถวที่4นะคะพระสมเด็จนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาททุกองค์เลยนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ องค์นี้ห่วงเป็นห่วงเชื่อมนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะห่วงเป็นห่วงเชื่อมนะคะ วัดหนองโพนะคะพ.ศ. 2482นะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะด้านหลังเป็นยัน5แบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะหลวงพ่อเดิมนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์ที่4นะคะองค์ที่4ค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ รุ่นพิเศษนะคะ14ตค2553นะคะพระเทพ วิทยาคมนะคะหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าอายุยืนนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ พระมงคลเทพมุนีนะคะหลวงพ่อสดนะคะหลวงพ่อสดค่ะองค์นี้เลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะที่ระลึกในการถวายภัตตาหารวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะภาษีเจริญธนบุรีนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์ที่6นะคะองค์ที่6ค่ะองค์ที่6แถวที่4นะคะหลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิมค่ะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะด้านหลังค่ะ หลวงพ่อทิมนะคะที่ระลึกหลวงพ่อทิมนะคะเหรียญองค์นี้เหรียญเล็กๆแบบนี้เลยนะคะด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะด้านข้างค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ พระวิจายามุนีนะคะด้านหน้านะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานฉลองอุโบสถนะคะวัดอุตตมารามนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะด้านหน้าค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังเป็นหนุมานแบบนี้นะคะที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะพ.ศ. 2521นะคะดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่1แถวที่5นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะด้านหน้านะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่2แถวที่5นะคะ หลวงพ่อกันนะคะด้านหน้านะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะด้านหลังค่ะด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่3นะคะพระปิดตานะคะพระปิดตาหลวงพ่อบุญนะคะด้านข้างค่ะ เนื้อโลหะนะคะด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาททุกองค์เลยนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พิมพ์มหาเสน่ห์นะคะ ด้านหน้านะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ องค์ที่4นะคะ องค์ที่4ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาททุกองค์เลยนะคะ ใต้ฐานวิญญาณแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่6แถวที่5นะคะ องค์ที่6แถวที่5นะคะ หลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาททุกองค์เลยนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ องค์ที่7นะคะ องค์ที่7ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์เล็กแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่8นะคะ องค์ที่8ค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาททุกองค์เลยนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ องค์ที่9นะคะ องค์ที่9ค่ะ หนุมานนะคะ หนุมานนั่งแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เนื้อโลหะนะคะ รูปหล่อหนุมานแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ใต้ฐานนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาททุกองค์เลยนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ EP นี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดหรือหาข้อมูลมาผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ EP นี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดหรือหาข้อมูลมาผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ